สวัสดีครับ อยู่กับผมครูเอแห่งช่อง DAONUEA Channel นะครับอ่าวันนี้มาพูดกันในเรื่องของวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมนะครับ จะเป็นในเรื่องของสามก๊กนะครับอ่ะสามก๊กเป็นวรรณคดีเอกของจีนนะครับ แต่ก็อยู่ในบทเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ที่จะต้องมาเรียนสามก๊กนะครับ ตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมันเป็นยังไงสามก๊กเป็นวรรณคดีเอกของจีนใช่ไหมครับ ซึ่งผู้แต่งเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองที่มาด้วยกันนะครับสามก๊กของตันซิ่วแล้วก็สามก๊กเฮี้ยนหงีของหลอกว้านจนนะครับอ่าซึ่งหลอกว้านจงเนี่ยครับเอาสามก๊กของตันซิ่วมาปรับปรุงใหม่อีกทีนึงนะครับ คราวนี้มาดูของไทยบ้างนะครับ ของไทยเนี่ยครับรัชกาลที่หนึ่งนะครับเห็นว่าสามก๊กเป็นวรรณคดีอันทรงคุณค่านะครับ ก็เลยให้พระเจ้าพญาคลังหนเนี่ยครับแปลจากของจีนมาเป็นของไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ในที่มาของเรื่องนะครับ ตามจดหมายเหตุสามก๊กจะเรียกว่าสามก๊กจีนะครับ ตันซิ่วเป็นผู้บันทึกในสมัยราชวงศ์จิ้นนะครับก็นั่นก็คือปลายสมัยพุทธศตวรรษที่เก้านะครับ แบ่งออกเป็นเนื้อหาสามเรื่องด้วยกันนั่นก็คือวุยก๊กจกก๊กแล้วก็ง่อก๊กนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องย่อสามก๊กกันครับ ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับอ่านะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องย่อของสามก๊กนะครับ จริงๆในเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่มีความยาวมากๆเลยนะครับ แต่เราจะเอามาย่อให้ได้กระชับให้ที่สุดในโลกเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม ทีนี้มาเริ่มต้นกันครับในตอนกวนอูรับราชการกับโจโฉนะครับ นั่นก็คือในสมัยพระเจ้าเฮียนเต้นะครับ โจโฉตั้งตัวเป็นพระมหาอุปราชสำเร็จราชการแผ่นดินนะครับ แล้วคิดที่จะกำจัดเล่าปี่ ซึ่งขณะนั้นครองเมืองซีจิ๋วอยู่นะครับ โจโฉตีเมืองเสียวพ่ายอ่าและเมืองซีจิ๋วได้นะครับ เล่าปี่จึงหนีไปพึ่งอ้วนเสี้ยวนะครับ โจโฉจึงคิดที่จะไปตีเมืองแหฝือที่กวนอูรักษาครอบครัวของเล่าปี่อยู่ในเมืองนี้นะครับต่อมานะครับโจโฉได้ให้เทียนหยกลวงกวนอูออกจากเมืองแหฝือนะครับ และก็ล้อมจับตัวกวนอูไว้นะครับ เทียหยกได้ใช้กลอุบายปล่อยทหารของเล่าปี่นะครับ ที่โจโฉจับเป็นเฉลยนะอ้าวเข้าไปเป็นไส้ศึกในเมืองแหฝือ จนกวนอูเชื่อใจแล้วให้แฮหัวตุนคุมทหารไปท้ารบกับกวนอูนะครับ และสกัดทางไม่ให้กวนอูเข้ากลับไปในเมืองได้นะครับ กวนอูจึงคุมทหารหนีไปหยุดพักอยู่บนเขาแห่งหนึ่งนะครับอ่าทีนี้ทหารไส้ศึกเปิดประตูเมืองรับโจโฉเข้าเมืองนะครับ โจโฉก็จุดไฟเผาเมืองสำหรับครอบครัวเล่าปี่นั้นให้ทหารรักษาไว้ดังเดิมนะครับ กวนอูตกอยู่ในวงล้อมของโจโฉนะครับ โจโฉต้องการกวนอูไว้ช่วงใช้นะครับอ่าทีนี้มีเตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยวก็เป็นนายทหารของโจโฉจึงอาสาเกลี้ยกล่อมเนี่ยครับให้กวนอู เข้ารับราชการกับโจโฉ เตียวเลี้ยวเดิมเป็นทหารเอกของลิโป้นะครับติดตามลิโป้มาตั้งแต่อยู่เมืองตันลิวจนลิโป้นะครับได้ครองเมืองซีจิ๋วแล้วถูกโจโฉตีแตกขณะที่ลิโป้ถูกลากตัวไปประหารลิโป้ก็โกรธเล่าปี่ที่ไม่ช่วยเหลือจึงร้องด่าไปตลอดทางนะครับเตียวเลี้ยวซึ่งถูกคุมตัวมัดไว้เนี่ยครับเดินสวนกับลิโป้ก็ให้ตั้งสติเตือนลิโป้ว่า เกิดเป็นชายชาติทหารจะกลัวความตายทำไมกวนอูซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วยก็ได้ฟังด้วยนะครับก็เกิดความชื่นชมในความกล้าหาญของเตียวเลี้ยวจึงขอให้โจโฉไว้ชีวิตแก่เตียวเลี้ยวโจโฉก็ยกโทษให้แล้วก็รับไว้เป็นทหารของตนตั้งแต่นั้นไปนะครับเตียวเลี้ยวรับราชการในสังกัดโจโฉจนกระทั่งเล่าปี่เป็นศัตรูกับโจโฉตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่เมืองซีจิ๋วแทนลิโป้โจโฉจึงยกทัพมาปราบปรามเล่าปี่นั้นหนีไปอยู่กับอ้วนเซี่ยวส่วนเตียวหุยหนีไปอยู่บนเขาบองเอียงสันแต่กวนอูถูกล้อมอยู่ใกล้เมืองแหฝือเตียวเลี้ยวนายทหารของโจโฉเนี่ยครับจึงอาสาเกลี้ยกล่อมกวนอูให้เข้ารับราชการโดยกล่าวกับกวนอูว่าหากท่านแหกด่านคิดจะสู้ตายกับกองทัพโจโฉท่านจะมีความผิดสามประการอะไรบ้างครับคือ หนึ่ง เล่าปี่กวนอูและเตียวหุยได้สาบานเป็นพี่น้องที่สวนท้อแม้ว่าจะไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันเนี่ยครับก็ขอตายวันเดือนปีเดียวกันหากกวนอูถึงแก่ความตายก็จะถือเป็นความผิดในข้อที่หนึ่งนะครับต่อมาในข้อที่สองเล่าปี่ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์คิดกอบกู้บ้านเมืองบัดนี้เล่าปี่ยังไม่สำเร็จการใหญ่หากกวนอูต้องตายลงเสียก่อนก็จะถือเป็นความผิดในข้อที่สองนะครับเพราะไม่ได้อยู่ช่วยงานเล่าปี่จนให้สำเร็จการใหญ่นะครับต่อมาในประการที่สามนะครับนั่นก็คือเล่าปี่ฝากถึงครอบครัวของตนเนี่ยครับแก่กวนอูหากกวนอูตายก็จะถือว่าเป็นความผิดในข้อที่สามเพราะหากกวนอูตายก็ไม่ยอมมีใครดูแลครอบครัวของเล่าปี่ในที่สุดกวนอูตัดสินใจยอมแต่คำมั่นสัญญาสามประการเนี่ยครับให้แก่เตียวเลี้ยวนำไปบอกโจโฉว่า หนึ่ง กวนอูขอเป็นข้าพเจ้าเฮียนเต้ตามที่เคยสาบานไว้กับเล่าปี่แล้วก็เตียวหุย สองครับขอปฏิบัติต่อพี่สะใภ้ของตนนั่นก็คือนางกำฮูหยินและนางบิฮูหยินโดยใช้เงินเบี้ยหวัดของเล่าปี่ที่เคยได้พระราชทานมาให้กับพี่สะใภ้ทั้งสองและห้ามผู้ใดมากล้ำกายเข้าถึงประตูแล้วข้อที่สามนะครับถ้ากวนอูรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดตนก็จะไปหาแม้จะไม่ได้ล่ำลาโจโฉก่อนก็ตามโจโฉตกลงให้คำมั่นสัญญากับกวนอูตั้งแต่นั้นกวนอูจึงต้องอยู่รับราชการในสังกัดของโจโฉโจโฉพยายามที่จะซื้อใจกวนอูอยู่ทุกวันไม่ขาดสายเลยครับแบบว่าสามวันแต่งโต๊ะเลี้ยงทีนึงอะไรอย่างนี้เลยนะครับอีกทั้งพากวนอูไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้กวนอูได้รับพระราชทานนามว่า บิเยียงกงซึ่งแปลว่าเจ้าหนวดงามนั่นเอง วันหนึ่งโจโฉเห็นม้าของกวนอูผอมโซจึงยกม้าเซ็กเทาซึ่งเคยเป็นม้าฝีเท้าดีของลิโป้ม้าเซ็กเทามีกำลังมากวิ่งได้วันละพันลี้กวนอูปลาบปลื้มใจยิ่งนักถึงกับหลุดปากออกมาว่าดีจริงวันใดเมื่อเรารู้ข่าวว่าท่านพี่เล่าปี่อยู่ที่ใดเราจะได้ไปหาท่านพี่เล่าปี่ได้เร็วขึ้นนะครับโจโฉจึงมีความวิตกยิ่งนักใจหนึ่งก็ชื่นชมกวนอูว่ามีความกตัญญูหาผู้ใดเสมอมิได้แต่อีกใจหนึ่งรู้สึกน้อยใจที่พยายามเลี้ยงดูกวนอูด้วยทรัพย์สมบัติแล้วก็ยศศักดิ์เท่าใดก็ไม่สามารถทำให้กวนอูเสื่อมความภักดีต่อเล่าปี่ได้นะครับโจโฉจึงปรึกษากับเตียวเลี้ยวว่า เห็นจะเปล่าประโยชน์ที่จะต้องเลี้ยงดูกวนอูอีกต่อไปเตียวเลี้ยวจึงอาสาไปยังความคิดเห็นของกวนอูดูก่อนแล้วเตียวเลี้ยวก็ได้คำตอบจากกวนอูว่าสำหรับโจโฉนั้นกวนอูสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอแต่เล่าปี่เป็นพี่ร่วมสาบานมีคุณแก่กวนอูมาก่อนถ้าเล่าปี่ตายกวนอูก็จะตายตามไปด้วยดังที่สาบานไว้นะครับแม้ว่ากวนอูจะต้องจากโจโฉไปก็จะไม่ลืมบุญคุณของโจโฉและจะต้องตอบแทนบุญคุณของโจโฉอย่างแน่นอนเตียวเลี้ยวนำความไปบอกกับโจโฉโจโฉได้แต่ถอนหายใจครับวิตกกังวลที่ไม่สามารถซื้อใจกวนอูมาจากเล่าปี่ได้ซุนฮกจึงแนะนำแก่โจโฉว่าเมื่อกวนอูบอกว่าจะแทนคุณก่อนจากไปเพราะฉะนั้นเวลามีศึกก็อย่าให้กวนอูออกรบเพราะถ้ายังไม่มีความชอบกวนอูก็จะยังอยู่กับโจโฉแบบนี้ตลอดไปคราวนี้โจโฉก็เห็นด้วยกับซุนฮกนะครับซ้ำยังแซงใช้อุบายเพื่อให้น้ำใจของกวนอูหักหานแปรเปลี่ยนไปจากเล่าปี่ในคราวระหว่างเดินทัพทางไกลเมื่อหยุดทัพณตำบลใดยามตกค่ำโจโฉก็จัดให้กวนอูอยู่กับฮูหยินของเล่าปี่พักอยู่ร่วมกระโจมเดียวกันหมายความว่าหากชายหญิงอยู่ใกล้ชิดกันย่อมเสมือนน้ำมันใกล้เปลวไฟซึ่งพร้อมที่จะปะทุลุกโชนด้วยความรักความใคร่โจโฉจึงเปิดช่องให้กวนอูคิดล่วงเกินฮูหยินของเล่าปี่ซึ่งจะเป็นการนำไปสู่การแตกหักกับเล่าปี่นะครับแต่เหตุการณ์นั้นผิดคาดทุกค่ำคืนกวนอูจะออกมายืนอยู่หน้ากระโจมเพียงลำพังกุมเงามังกรเขียวไว้อย่างมั่นคงยืนเฝ้ารักษาการภายนอกอย่างสงบนิ่งไม่ขยับเขยื้อนตลอดคืนเป็นเช่นนี้ทุกค่ำคืนเลยครับส่วนฝ่ายเล่าปี่ที่หลบหนีไปอยู่กับอ้วนเซียวได้ยุให้อ้วนเซียวออกรบกับโจโฉอ้วนเซียวได้สั่งให้งันเหลียงทหารเอกเป็นทัพหน้าเดินทัพเข้าทางด่านแปะแบทหารโจโฉมีความชำนาญในฝีมือของงันเหลียงจึงไม่มีใครกล้าออกรบกวนอูจึงขันอาสาออกสู้รบโจโฉจำใจต้องให้กวนอูออกสู้รบกวนอูใช้ง้าวฟันงันเหลียงคอขาดตายอ้วนเซียวจึงส่งบุญทิวผู้ซึ่งมีฝีมือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่างันเหลียงออกสู้รบกวนอูก็ฆ่าบุญทิวตายเสียอีกคนกวนอูฆ่าแม่ทัพของอ้วนเซียวตายถึงสองคนซึ่งควรจะถือเป็นการตอบแทนบุญคุณของโจโฉได้ในระดับหนึ่งอยู่ๆมากวนอูก็ได้ข่าวว่าเล่าปี่ไปอยู่ด้วยอ้วนเซียวจึงลาจากโจโฉเพื่อเดินทางไปหาเล่าปี่กวนอูก็ลาโจโฉไปโดยให้คำสัญญาว่า จะหาโอกาสตอบแทนบุญคุณของโจโฉให้ได้ โจโฉก็นับถือในความซื่อสัตย์ของกวนอู และยึดมั่นในคำมั่นสัญญาสามข้อที่เคยให้ไว้กับกวนอู โจโฉขี่ม้าตามไปส่งกวนอู พอตามกวนอูทัน โจโฉมอบเสื้อให้กับกวนอูเป็นที่ระลึก ตามมารยาทนะครับ กวนอูต้องลงจากหลังม้านะครับ เพื่อรับเสื้อจากโจโฉนะครับ แต่กวนอูไม่ได้ลงจากหลังม้าเลยครับ ซ้ำยังใช้ง้าวนะครับ รับเสื้อจากโจโฉซึ่งในสมัยนั้นครับถือว่าเป็นการดูหมิ่นไม่ให้เกียรติกันเป็นอย่างร้ายแรงเลยนะครับ การที่กวนอูไม่ยอมลงจากหลังม้า เพราะคงคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความรอบคอบในเชิงทหารด้วยนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับโจโฉก็คงจะเข้าใจในเหตุผลด้วยนะครับอ่าโอเคครับผม ผมก็เล่าจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสามก๊กนะครับ โอ้โห ยาวมากๆเลยนะครับอ่าแล้วที่สำคัญเลยเรื่องสามก๊กเนี่ยนะครับเป็นวรรณกรรมที่เป็นยอดแห่งความเรียงนิทานด้วยนะครับ โอเคครับผม หวังว่าน้องๆจะได้สาระและก็ความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ